ออเดอร์ลูกค้านะครับแปดจำปา อ่าด้ามนี้เป็นไม้ชิงชัน ชิงชัน สีออกเป็นสีทองส้ม นะครับเป็นชิงชันปกติ จำปาบนจะเป็น ไม้พยูงหลายสี นะครับ สลับกัน ช่างของผมนี่เป็นหัวอาร์ตหัวศิลป์โดยตรง นะครับ ดูก็แปลกแปลกตาแล้วก็ไม่เหมือนใคร นะครับนี่ เป็นไม้พยูงข้างบน กำลังมาชิงชัน นะครับสี่ชิ้นก็คือคนละสีเลย เป็นแนวแฟนตาซี นะครับด้ามนี้เป็นสอนเยอะ ลงสีให้มันเข้มข้น นะครับ สอนปลายติดทองเหลือง นะครับสะพานมือโล่งตัวนี้จะเป็น ท้องเรือเล็กเรือน้อย ค่อยๆแจวค่อยๆแจว เส้นข้างตัวนี้สวย นะครับ ลูกค้าเน้นเอาสอนคมๆก็ตามนี้แหละครับ ได้อยู่เดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ